คุณภาพสินค้าและราคาที่เหมาะสมกันนะฮะคุณภาพเราจะรู้ได้ไงว่าคุณภาพกับราคาเนี่ยมันเหมาะสมกันเว้ย มันเหมาะสมกันเรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกันอันเนี้ย คือก็ต้องใช้ประสบการณ์เหมือนกันนะฮะคือถ้าเราเข้ามาแรกๆบางทีเราไม่รู้หรอก สมมุตินะว่า ถ้าผมเพิ่งเข้ามาในวงการอะผมเห็นราคาของเล่นสมัยเนี้ยผมก็หนาวขี้จริงๆผมก็หนาวขี้ว่าโอ้ไม่เชื่อมันแพงจังวะเพราะว่าตอนเด็กๆเราซื้ออะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วเอาอย่างแค่ตอนที่กลับมาอย่างที่ผมเพิ่งกลับมาเข้าวงการแล้วเริ่มมาซื้อของเล่นเนี่ย คือแม่ง เราก็รู้สึกว่าบางอย่างแม่งแพงจังเลยโอ้โหอย่างที่เล่าอ่ะจะซื้อเกาะเหล็กอ่ะแล้วไปเห็นราคาในห้างอ่ะโหตัวละพันกว่าแพงจังวะ พอมันตัวละ500ปุ๊บเราก็รู้สึกโอเคแรกๆผมก็จะซื้อของเล่นที่ราคาไม่เกินพันนะฮะเต็มที่เดือนนึงก็ซื้อ1,000นะฮะแต่พอเวลามันผ่านไปนาน ของเล่นวิวัฒน์มากขึ้นราคาก็พุ่งตามไปด้วยรายละเอียดมากขึ้นราคาก็พุ่งตามไปด้วยจนมันมาอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี่นะฮะนอกจาก วิวัฒนาการกับความสวยงามแล้วมันก็มีเรื่องของความหายากง่ายด้วยที่ทำให้มันไอ้นั่นนะทีเนี้ย สำหรับราคาคุณภาพกับราคาที่เหมาะสมเนี่ยมันก็คือเราก็ต้องสังเกตเยอะๆเลยนะฮะว่า ทำไมลายนี้ราคามันถึงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ทำไมลายนี้ราคามันถึงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ยกตัวอย่างทำไม Figuarts ราคามันถึงเฉลี่ยที่ 1,000 ถึง 2,000 ในขณะที่ SOC เนี่ยบางทีตัวเท่ากันแล้วทำไมราคามันโดดไปที่ 5,000 6,000 วะ อันนี้พูดถึงเราจะไม่พูดถึง ราคาหุ้นที่มันโดดเด้งดึงนะเราพูดถึงราคาธรรมดานะ เพราะว่าอะไรเพราะ Figuarts คือพลาสติกกับยาง PVC ใช่ไหมฮะในขณะที่ SOC ชิ้นส่วนแม่งมีแต่พลาสติกกับเหล็กนะฮะคือ material มันเนี่ยวัสดุมันเนี่ยคุณภาพก็ต่างกันแหละแน่เนี่ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคามันต่างกันไปด้วยนะฮะแต่ทีเนี้ยบางอย่างที่เราอาจจะงงก็คือยกตัวอย่างพลาของบันไดกับพลาของ โคโตทำไมราคามันต่างกันเยอะจังวะ อันเนี้ย ตัวเองก็ไม่รู้ ตัวเองก็ไม่รู้แต่เดาว่า น่าจะเป็นเพราะว่า ฐานการผลิตนะฮะฐานการผลิตอย่างถ้าบันไดเขามีโรงงานเองโดยที่เขาไม่ต้องไปจ้างโรงงานทำแน่นอนว่าต้นทุนเขาจะถูกกว่าอยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมเดานะผมไม่รู้นะถ้าใครรู้ยังไงสามารถอธิบายหรือบอกผมได้นะฮะ โคโตเขาอาจจะ ไม่มีโรงงานเป็นของตัวเองหรือเปล่านะฮะอาจจะต้องไปจ้างโรงงานทำหรือเปล่านะทำให้ราคามันค่อนข้างที่จะสูงกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถ้าเราจะเทียบจริงๆเนี่ยมันก็ต้องดูที่ วัสดุและดูที่ระบบนะฮะระบบคืออะไรก็คือระบบแบบจุดขยับอะนะว่าซื้อมาคือราคาเท่านี้จุดขยับมาได้ขนาดไหนราคาที่มัน แพงกว่าจุดขยับมันเป็นยังไงราคาถูกกว่าจุดขยับมันเป็นยังไงถ้าเกิดเราแบบลองขยันสังเกตแล้วก็หาข้อมูลลองเปรียบเทียบดูเนี่ยเราจะได้รู้เองว่าอ๋อราคาประมาณนี้เราจะได้สินค้าประมาณนี้ถ้าราคาประมาณนี้เราจะได้สินค้าประมาณนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีแหละที่ราคาตั้งเท่านี้แต่สินค้ามึงแค่นี้เนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่แบบหลายคนออกมาด่ามาโอ้โห มันไม่ใช่อย่างที่คุ้นเคยอะซึ่งเขาจะมีเหตุผลอะไรนั่นก็เป็นเรื่องของเขาอะนะฮะไอ้ที่เรารู้สึกมันก็เป็นแค่ความรู้สึกของเรานะฮะแต่ขออย่างเดียวคือก็รู้สึกได้บ่นได้แต่ว่าก็ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ มากมายนะฮะเพราะสุดท้ายมันก็ของนอกกายอะนะแต่คือรู้ไว้ใช่ว่ารู้ไว้ก่อนนะฮะจะได้มีคำตอบให้กับตัวเองได้นะรู้เพื่อจะได้ตอบคำถามตัวเองได้ว่าเพราะอะไรนะฮะ